นะครับ สวัสดีภาคเช้า อี พี สองนะ อี พี แรกนะ ก็โดนไปสองตัวครับ ทั้งนิวีแล้วก็ นิเช้านะ เมื่อวานนี้เก็บนิเช้านิวีเรียบนะครับ ได้ถึงนิบ่ายนี้ อ่า นิบ่ายวีบ่ายได้หมดนะครับ แต่วันนี้โดนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผมตอนดีดตอนดีดตอนเด้งนะผมมีแต่สามนะพอปิดปุ๊บ คนละตัวกันเลยนะครับอ่ะ ยังตามกันต่อไปครับเป็นการลงทุนนะค่อยๆลงทุนไปนะครับผมนะเพราะมันมีหวยมีหุ้นทั้งวันยันดึกนะครับผมนะ วันไหนถ้าได้เร็วก็พอเร็วนะวันไหนตามก็ค่อยๆ เล่นค่อยๆเก็บไปนะครับผมอ่ะ มาดูภาคเช้า อี พี สองของเราแอดมินจะลงตัวไหนบ้างนี่ครับผมนะ มีจีนวีจีนเช้าลาวทีวีแล้วก็ฮั่งวีนะครับสี่ตัวนะครับผมนะก็แบ่งการลงทุนไปนะครับผมจีนวีก็ออกสิบโมงนิดๆนะครับพร้อมกับไทยเช้านะจะได้ลุ้นพร้อมกันไปเลยกับไทยเช้านะครับจีนวีบนวิ่งล่างรูดแปดนะแปดสี่ แปดห้า แปดศูนย์ ห้าแปดสี่นะครับ จีนเช้านะครับหนึ่งนะครับผมหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สามนะครับผมแล้วก็ลาวทีวีออกพร้อมๆกับจีนนะ ก็ พร้อมกันนะครับผมนะหกนะครับผมนะ บนวิ่งล่างรูดหก หก ห้า หก สี่ หก สาม สาม หก ห้านะครับแล้วก็ต่อด้วยห้างวีนะครับสิบโมงสามสิบห้านะครับบนวิ่งล่างรูดสี่ สี่ สอง สี่ เก้านะลงสองหางนะครับใครอยากตัดก็ตัดสอง เก้าไปด้วยได้นะครับผมนะแล้วก็สอง สี่ เก้าอ่ะเราจะมาเอาคืนกันนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะลงคลิปให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับให้ทันจีนวีนะครับโชคดีมีตังใช้เอาคืนกันกับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนรวยๆครับผม